สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูง่ายๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำข้าวผัดกระเพราปลาทูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปทอดปลาทูกันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับทอดปลาทูนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำปลาทูลงทอดค่ะ ทอดปลาทูให้เหลืองสุกทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักออกเลยค่ะ ปลาทูนี่ก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ เราจะเอาก้างออกค่ะ ดูเอาก้างออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาในตอนทานค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อปลาทูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำข้าวผัดกะเพราปลาทูกันเลยค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมพอแหลกนะคะ ปริมาณพริกนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พริกกับกระเทียมโขลกแหลกแล้วนะคะ นำกระทะตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำกระเทียมกับพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ลงผัดค่ะ พอกระเทียมเหลืองนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไป1ฟองค่ะ ตีไข่ให้แตกเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยค่ะ 1ถ้วย คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสดูนะคะ ถ้าใครชอบให้มีรสหวานนิดๆก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวลุงที่จะเติมสตีเวีย 1/4 ช้อนชานะคะ สตีเวียหรือหญ้าหวานเนี่ยจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลทรายนะคะ แต่ว่าแคลอรี่ต่ำค่ะ เราก็ผัดจนข้าวแห้งเม็ดกระเด็นกระดอนแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำปลาทูที่เราแกะเอาแต่เนื้อไว้นะคะ ใส่ลงผัดค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงเลยค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะ ดับแก๊สได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ข้าวผัดกะเพราปลาทูก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราจะใช้แตงกวากับมะนาวเป็นเครื่องเคียงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ